กันต่อในข่าวเย็นนะคะ ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ที่รับชมผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube รวมถึง
อืม
TikTok ด้วยไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะคะสวัสดีทุกท่านผ่านทาง
ครับ
YouTube กันด้วย ทักทายคุณภาคิน ดี ไอ วาย ด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีด้วยนะคะ ทักทายคุณยุวดีด้วย
ครับ
คุณชำนาญ รวมถึงคุณปัญญา คุณสยาม คุณกบเหล่าตอ คุณโลส คุณจุรี โอ้โห วันนี้มากันเพียบเลย
อืม
ใน YouTube ช่อง
ครับ
นิว สิบแปด คึกคักกันเลยนะคะ ทักทายแล้วก็สวัสดีทุกท่าน รวมถึงช่องทางใน
อืม
Facebook Live กันด้วยหลายคนก็พูดคุยกันมาหลากหลายประเด็นเลย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของครุฑเมื่อสักครู่นี้
ครับ
คือบอกตรงกันเลยว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง คือเราคนไทยเนี่ยก็จะเซนซิทีฟในเรื่องแบบนี้กันหน่อย
อืม ๆ ใช่ครับ
รวมเฉพาะถึงที่เอาครุฑเนี่ยไปอยู่ที่รองเท้า
ใช่
ก็ยิ่งเซนซิทีฟหนักกว่าเดิมด้วยแล้วค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นนี้กันหน่อย ต้องบอกว่าเตรียมลานจอดรถกันเอาไว้เลย
ทำไมอะ
เพราะว่ารถทัวร์จะมาจอดแล้ว
โอ้โฮ ทัวร์จะลงเหรอครับ?
<laughs> จะมาลงแบบเต็มที่เลยหลังจากที่บิ๊กป้อมเนี่ยตอบคำถามผู้สื่อข่าว คือตอนแรกๆเนี่ยก็ถามตอบกันอย่างดีนะไปถามเรื่องของการปรับครม.
ครับ อืม
โอ้แล้วก็พูดคุยกันทำนองว่าเอ๊ะจะเอาใครมา
คือถามเรื่องของคุณตรีนุชเทียนทองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ที่สองท่านนี้เป็นรายชื่อของพลังประชารัฐ
เออ ส่งไปให้บิ๊กตู่แล้วเรียบร้อย
จะมานั่งเก้าอี้ทั้ง ดี อี เอส แล้วก็ศึกษา
ค่ะ
นักข่าวก็ถามเรื่องว่าเหมาะสมหรือไม่
อืม ค่ะ
อ่า ทางบิ๊กป้อมก็อธิบายว่าคุณตรีนุชจบอะไร คุณชัยวุฒิจบอะไร
เออ จบโทวิศวะจุฬาแล้วคุณล่ะ
เออ
หมายถึงนักข่าวจบอะไรมา
เออ ครับ
โต้เถียงกัน แล้วก็ถามว่าจบราชภัฏหรอ
เอา
ทำไมถึงมีคำถามแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
เริ่มมีการมองว่าเป็นเพราะรู้จัก
เฮ้ย มันจะไปรู้เรื่องอะไร ผมมันจะไปรู้เลยเทียนทองผมรู้จักกับสนอคนเดียวนะ ผมยังไม่รู้จักคนนี้เลยคุณตีนุชนี่เลย เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอก จะไปเกี่ยวได้ไง ความรู้ความสามารถเขาดี ใช่ไหม อ่า
อ๋อส่งไปเพราะว่ามีความรู้ความสามารถเหมาะสมนั่งกระทรวงไหนอะคะ
จะไปรู้ได้ไงผมจะไปรู้ต้องไปถามนายกสิ เอาชัยวุฒิก็จบวิศวะจุฬา ปริญญาโทคุณจบอะไรอ่ะ คุณจบราชภัฏ อ๋ออ่า แล้วจะเอาไงอ่ะ เอาไง
เออคุณจบอะไรล่ะคุณอาม
อื ม แหม พอถามเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายคนฟังแล้วโดยเฉพาะคนเรียนราชภัฏเนี่ย
ต้องบอกว่าขึ้นเลยอะ
รู้สึกจี๊ดในใจอ่ะ
โมโหเลย แล้วคือผู้สื่อข่าวก็ตอบโต้ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าฟังดีๆผู้สื่อข่าวบอกว่าจบโทค่ะ
ครับ
จบธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้โฮ
บิ๊กป้อมก็เลยบอกอ่ะแล้วเอาไงล่ะ จะเอายังไง เออเหมือนเป็นบางช่วงบางจังหวะที่เถียงกัน
เออ
แล้วพอจบประโยคนี้ โอ้โห ดราม่ามาเพียบเลย
อืม
อย่างที่บอกว่าให้เตรียมลานจอดไว้เลย
ครับ
รถทัวร์เนี่ยมาลงลุงป้อมกันเพียบคราวนี้ลุงป้อมพอประชุมครม.เสร็จออกมาพูดใหม่
ครับ
บอกไม่ได้มีอะไร ผมก็แหย่กันนักข่าวเล่นไปแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
จบมาจากไหนทุกคนก็มีความสามารถหมดทำงานกันได้หมด
อืม ๆ ๆ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ครับ
มันเป็นดราม่ากันไปอะค่ะ เรื่องที่ เรื่องเรื่องที่ราชภัฏอะไรนั่นนะคะท่านรอง
แจ้งแล้วท่านชี้แจงแล้ว ท่านชี้แจงแล้วนะท่านชี้แจงแล้ว
แจ้งไปแล้ว
ชี้แจงแล้ว
ไม่ได้มีอะไรแล้วนะคะท่านรอง
ไม่มีแล้วท่านชี้แจงแล้วเมื่อกี้ท่านยืนยัน
ค่ะ
ก็คือเราไม่ไม่มีเจตนานะครับเขาสิ
ใช่ชี้แจงแล้วใช่ ค่ะ บอกแล้วเขียนแล้วก็ได้กันหมดแหละ ท่านรองคือก็ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรเนาะคืออยากอยากให้
มี
ค่ะ
ไม่มีผมไม่ได้ไปว่าอะไรหรอก
ค่ะ
ผมอย่าพวกนี้อย่าผู้สื่อข่าว
ใช่
ครับ
อ่าอ่าอ่า
แค่นั้น
โอเคค่ะ
แจ้งแล้วนะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับสื่อ
อื
เออ ทันไหมอะคุณอาม
ม <laughs> ก็ไม่รู้
<chuckles>
แต่ท่านก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรไม่เจตนาบูลลี่
เออ ค่ะ
ก็แค่กระเซ้าเย้าแหย่ผู้สื่อข่าวตามที่เราก็เคยเห็นกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะจบจากที่ไหน
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอะไร ราชภัฏอะไรเนี่ย ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือมันกลายเป็นดราม่าเพราะว่าบางคนไม่ได้มองแบบนั้นบางคนมองไปถึงขั้นว่า
ครับ
โอ้โห นี่เหยียดกันเลยนะ
อืม
แล้วเป็นคำพูดที่ออกมาจากผู้นำของประเทศแบบนี้ ก็เลยรู้สึกผิดหวังแล้วก็ติงกันมา
ครับ
แต่ว่าบิ๊กป้อมก็บอกแล้วว่าเจตนาไม่ได้มีอะไรเลย จบจากที่ไหนเก่งเหมือนกันมีความสามารถเท่ากันอืม
อืม ครับ เนี่ยแฟนข่าว นิว สิบแปด ของเราเนี่ยที่มาคอมเมนต์อยู่ในเพจ นิวทีวี สิบแปด เนี่ยตอนเราไลฟ์เนี่ยก็แนะนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหยกมะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณหยกแนะนำบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยบิ๊กป้อมก็ไม่ต้องตอบผู้สื่อข่าวแล้ว
เงียบเลยเหรอรูดซิปเลย
ให้เป็นหน้าที่ของโฆษกประจำตัวอะไรก็ได้ให้มาตอบแทนนะฮะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปตอบผู้สื่อข่าว
<chuckles> ค่ะเออ
เพราะตอบอะไรออกมาเนี่ยกลายเป็นกระแสเป็นประเด็นไปหมดเลย
หรือว่าให้แกตอบเหมือนเดิมดีไหมอะ ไม่รู้ไม่รู้
อืม
น่าจะไม่กลายเป็นข่าวแบบนี้นะเออ
<laughs> เออ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้ไปท่านบิ๊กป้อมเนี่ยจะคุยกับนักข่าวระวังตัวขึ้นหรือไม่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ระวังตัวไปแล้ว
ค่ะ
บอกไม่กล้าเล่นด้วยแล้ว <laughs>
ฉีดสเปรย์ใช่ไหม <chuckles>